ดีครับเพื่อนๆ ผมจะไปส่องสัตว์แล้วครับผม ไปกับเพื่อนๆสองคนครับ ไกด์นำทาง อันนี้เป็นไร่ครับ เป็นไร่ อันนี้มะเขือพวงเขาปลูกไว้ เป็นไร่เลื่อนลอยนะครับ ข้ามไปฝั่งพม่าประมาณ2 กิโลครับผม จะไปส่องปูดู ส่องปูส่องปลานะครับ เผื่อจะเจอพวกสัตว์ที่ออกหากินกลางคืนนะครับผม พวกอีเห็น พวกนกอะไร พวกบังอะไรครับผม ดูว่าเราจะเจออะไรมั่งนะครับคืนนี้ น้ำขุ่นนะครับ ข้างบนนะ ฝนตก เมื่อกี้เจอกบโดดหนึ่งตัวครับ ขึ้นทางไหน ขึ้นทางนี้เลย เฮ้ย ไปทางไหนวะ หาทางไปไม่เจอครับผม ไปทางไหนกันวะ อุ้ย จะล้ม จะล้ม ดินมันเปียกครับผม เดินลำบาก เพื่อนๆไปไหนหมดก็ไม่รู้ครับ ผมเดินอยู่คนเดียว <coughs> ในป่าดิบชื้นนะครับผม ไหนวะ หาทางอยู่ครับผม ลึกมากเลยครับ อันนี้เป็นดงกล้วยป่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ จะไปส่องสัตว์ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรมั้ง วันนี้มากับไกด์คนหนึ่งไม่รู้ไกด์หายไปไหนเดินนำหน้าหายจ้อยเลยครับ ผมไม่กล้าไปไกลครับ ผมว่าหาส่องพวกกบ พวกปูอะไรปูในป่าดิบนะครับผม จะไปดูว่ามีอะไรมั่งหรือเปล่า ตอนนี้จะดูว่าปูมันออกมาหากินเนี่ยครับ ปูป่านะครับผม มีแต่กบครับกบตัวนึง เล็ก สัตว์โลกในตำนาน ไม่ใช่แล้วครับผม แต่ปูพวกนี้หาดูยากครับ มันจะออกมาดึกมาก แต่ก่อนเยอะครับแต่ก่อนเยอะตอนเมื่อก่อนเชื่องเดี๋ยวนี้ขนาดปลาดิบไม่ค่อยเชื่องเลยครับ คนหากันหมดครับผม หาดูนกนึกอะไรนอนครับ อันนี้เป็นไร่เก่านะครับ ไร่เก่าในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม ไร่ซากเก่าแล้ว เขามาฟันไว้หลายสิบปีแล้วเขามาปลูกอะไรอะไรไว้ <coughs> นี่ครับปูครับปู เจอไหมครับเจอแล้วครับปู เข้าไปในรูแล้วครับ เข้าไปในรูลึกเลยครับ เมื่อกี้ตัวเบลเลอร์เลยครับผม แต่พวกนี้มันไม่ค่อยเชื่องครับมันจะเชื่องดึกๆเลยครับผม ตัวเบลเลอร์ครับมันจะอยู่ในรูเนี้ย นี่ครับมีตัวหนึ่งครับผม ปูป่านะครับ แต่บ้านเราไม่มีนะครับปูนี้จะอยู่ในป่าชื้นอย่างเดียวป่าดิบครับผม นี่ครับผม ผมจะเขี่ยให้ดูครับผม ถ้ามันหนีบนี่มันจะไม่ปล่อยนะครับ นี่ครับผม ต้องระวังครับมันจะหนีบมือเอา เอาไม้แย่ดูครับเอาไม้เขี่ยดู เนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ดูครับมันสู้ครับเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย ถ้าตัวผู้เนี่ยไอ้ตรงนี้เอาจมหายไปแล้วครับผม ถ้าตัวผู้ไอ้ตรงข้างหน้ามันจะเล็กนะครับ ตรงหน้าอกมันจะเล็กครับผม นี่มันคีบแล้วครับผม ไอ้ตัวนี้ตัวผู้ชัวร์ครับผม เวลาไม่ใช่นิ้วผมนี่มันไม่คีบหรอกครับผมถ้าเป็นนิ้วผมมันคีบอยู่เลยครับ นี่ผมจะดึงให้ดูครับที่ไปแล้วไอ้ตัวเมียครับตัวเมียตัวเมีย ตัวนี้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 ตัวเมียโชว์ครับ ต้องคอยดูครับมันจะคีบมันจะงีบเอามันเจ็บมาก ผมก็เหยียบเบาๆนะครับผมไม่ได้เหยียบมันตายนะครับผม ดึงออกมานิดนึงแข็งแรงมากครับผม อันนี้ปูในป่าดิบนะครับ ต้องกดไว้แน่นครับผม ไม่ทำมันแล้วครับผมเดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวจะไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปมันจะต้องใหญ่กว่านี้ครับผม อันนี้มันเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียหน้าอกมันนะมันจะเป็นแผ่นกว้างครับผม แบบนี้ ตัวเมียครับผมชัวร์ ตัวผู้มันจะใหญ่กว่านี้ครับ เราจะเอาแค่นี้ก่อนครับตัวนี้ ปล่อยมันไป ต้องเจอตัวใหญ่กว่านี้ครับผม มันจะดูเดือนมันด้วยนะครับ จะเป็นเดือนอะไรพวกนี้สีมันจะออกแจ่มมากครับผม แต่ว่าไอ้นี่น้ำมันไม่ใสเลยครับ น้ำมันขุ่น น้ำขุ่นมาก โลกมากเลยครับผม ไกด์ผมไปไหนรู้เดินหายจ้อยไปเลยครับ อันนี้ก็รูมันครับ แต่ตัวมันยังไม่ออกมา หรือมันออกไปแล้วก็ไม่รู้ครับ นี่ตัวเบลอเลยเพื่อน ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ตัวเมียครับ นี่ครับตัวผู้ ไอ้ตัวเมียครับผม ตัวเบลอเลยครับผม ผมเหยียบเบาๆกระดองมันแข็งแรงมากนะครับไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกนี้กระดองมันแข็งแรงมาก นี่ครับผม ผมยังไม่ทำอะไรมันนะครับ ผมแค่จะจับดูเฉยๆ <coughs> ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนปูหินนะครับแต่แข็งแรงมาก นี่กล้ามมันครับผมกล้ามมัน ถ้าคีบนี่เลือดออกเลยนะครับ อันนี้ตัวยังไม่ใหญ่นะครับ ตัวมีตัวใหญ่กว่านี้อีกหน่อย ไม่น้อยหรอกครับ เยอะเลย ผมจะไม่ยุ่งกับมันผมจะปล่อยมันไปละ จ้อยหายจ้อยไปเลยครับ ถ้าผมเขี่ยมันก็จะออกมาครับ มันจะลงแค่นี้เอง แต่ไม่กล้าล้วงมันนะครับ เดี๋ยวมันจะหนีบมือเอา ผมขอใส่ไอ้นี้นิดหนึ่งครับ เอาไฟฉายซูมหัวนิดหนึ่งครับ จะได้เคลียร์ถนัดถนัดนิดนึง ไม่ได้ทำร้ายมันนะครับ ผมแค่เอามารีวิวเฉยๆ ไปละช่างมันเถอะครับ ตัวอื่นยังมีเยอะครับผม มันยิ่งดึกมันยิ่งออกเยอะนะครับปูเนี่ย ไอ้ปูพวกเนี้ย แถวบ้านเราไม่มีนะครับมีแต่ปูดำพวกเนี้ย อันนี้ กบตาม ธรรมชาติครับเขียด เขาเรียกว่าเขียดข้าวครับเขาเรียกว่าดีบึ้ง ถ้า กบนี่ก็เรียกว่าดีนะครับดี ถ้าอึ่งอ่างนี่ก็เรียกว่าอึ่งอ่างนะครับผม ตัวนี้ใกล้เคียงกันครับ อันนี้กบป่านะครับแถวบ้านเราไม่มีนะครับ ออกสีทองนิดนึง มีจับได้หรือเปล่าขอแตะหัวมันสักนิดนึง แตะได้ครับผม ไปแล้วครับผม ลงน้ำตุ้มไปเลยครับ มันจะออกสีทองครับผม เมื่อก่อนตัวใหญ่เมื่อก่อนจะมีไอ้พวกกบทูบครับที่อยู่ในป่าอยู่ในนี้เอ้าตัวเบ้อเลยเพื่อนเอ้ย เพื่อนดูปูยักษ์ เพื่อนดู ที่บ้านเราไม่มีนะครับ มันจะเป็นสีแดงนะครับผมสีแดงม่วงครับผม นี่ครับผม สวยมาก แถวบ้านเราไม่มีนะครับ นี่ปูนี่ถ้าเป็นแถวบ้านเรานะครับเป็นสัตว์สงวนนะครับผม เป็นสัตว์สงวนนะครับถ้าบ้านเรานะครับผม เขาเรียกว่าปูราชินีครับผม อุ้ยซุกใหญ่เลยครับซุกใหญ่เลยครับซุกใหญ่เลยครับสู้เลยเดี๋ยวมันจะสู้นะครับเดี๋ยวผมจะให้มันสู้ นี่มันสู้แล้วครับผมสู้แล้วสู้สู้ หางแขนกล้าเลยครับผม สู้ครับผมสู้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 ครับผมสู้สู้สู้มันจะไต่ออกครับมันจะเอาตัวรอด มันจะหนีภัยครับผมเอาล่วงมาแล้วครับผม นี่ครับมองชัดๆดูมันลึกๆหัวใจเล็กๆนี่มันจะเหนื่อยเพียงไหน ผมอยู่คนเดียวนะครับในป่าดิบชื้นนะครับผม นี่กล้ามมันโคตรใหญ่เลยครับ เราเคลียร์แค่นี้มันไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันแข็งแรงว่ากบครับ กบวิ่งออกมาตัวนึงครับเมื่อกี้เนี่ย นู่นครับนู่นครับนู่น นู่นครับตัวเบลอเลยครับ รู้ตัวอะไรครับผมจะลองล้วงดู ลองล้วงดู กบอะไรสักอย่างครับผม ผมจะมารีวิวให้ดูเฉยๆครับผมไม่ได้มาฆ่ามัน แต่ผมไม่เอาละปล่อยมันเถอะผมจะไปดู ไอ้นี่ต่อปูผมต่อไปแล้วมั้งปูผม เอายังอยู่ครับผม นี่เพื่อนๆ ข้างบนน่าจะมีอีกเยอะนะครับผม แถวบ้านเราหาดูยากครับผม ลงน้ำต้อมไปเลยครับดูครับนี่ นู่นตัวเบลเลอร์เลยเพื่อน ตัวเบลเลอร์เลยเพื่อนเฮ้ย เริ่มออกแล้วครับปู ปูราชินีครับมันคีบอะไรลูกนะครับ มันคีบอาหารมันครับผม แถวบ้านไม่มีครับสวยมากดูลูกกระตามนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะทำไรมัน จะไม่ทำไรเธอหรอก ผมมารีวิวให้ แฟนฉันดู ไปแล้ว หลบครับหลบมุม หลบมุมครับผมนึกว่าจะรอดครับผม นึกว่าเขาไม่เจอมั้งครับผม ไปเลย ลมจะขึ้นไปข้างบนครับ นี่ครับป่าดิบครับไม่มีอะไรเลย ป่าดิบขนาดนี้ยังไม่เจอสัตว์สักตัวเลยครับผมมีแต่ปู มาคนเดียวครับเมื่อกี้มากันสองคนหายไปหมดเลย ที่นี่ก็มีนายพรานนะครับนายพรานแต่เพราะว่าแถวนี้เขามาทำไร่กันเยอะครับ กลางคืนเขาก็จะหาส่องสัตว์ล่าสัตว์กันครับ ถ้าได้ยินเสียงปูเสียงปืนอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นปกติธรรมดาของคนฝั่งนี้ที่ว่าจะมา เขาอาชีพเขา นี่ครับตัวเบ้อเร่อเลยเพื่อนนะ เจอแล้วครับตัวหนึ่ง ปูราชินีครับ ที่บ้านเราก็เหลือน้อยแล้วครับผม อันนี้มันเป็นป่าชื้นนะครับ มันถึงจะเหลือเยอะ ป่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านชิบหายแล้ว แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมค่อยเปิดใหม่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่เราเจอปูแล้วครับผม ปูยักษ์ครับ ปูยักษ์ในตำนานครับผม ปูป่าครับ ปูในป่าดิบชื้นครับผม ดูตัวครับ ดูกล้ามมันครับผม กล้ามมันแต่ละกล้ามนะครับผม ออกมาให้รีวิวตัวก่อนลูก ดูกล้ามมันแต่ละกล้ามครับ กล้ามใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ ดูครับ อันนี้ผมถ่ายกลางคืนครับ ผมต้องใช้กล้องแค่นี้พอ ตัวโคตรใหญ่เลยครับ พวกนี้อยู่ในป่าลึกเท่านั้นนะครับ ดูกล้ามมันแต่ละกล้ามครับผม อันนี้โดนนิ้วขาดเลยนะครับผม ถึงกับนิ้วขาดนะครับผม ดูครับผม ความแข็งแรงของมันนะครับ ถ่ายให้ดูฝั่งนี้ก็ได้ครับผม โทษทีนะครับ มันอยู่เฉยนะครับผม มันดิ้นแล้ว มันดิ้นแล้ว <coughs> จะลงน้ำนะครับผม ลงไปแล้วครับ น่าจะโผล่แถวนี้ครับผม แอบดูว่ามันจะโผล่แถวนี้ครับผม คืนนี้กูจะได้ปูแค่สองตัวนี้แล้วมั้งวะ นี่ครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้ว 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 ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม เราจะวิ่งตามมันนะครับ ว่ามันจะไปถึงไหน เราจะเข้าไปถึงรูมันเลยครับ ถึงบ้านถึงรังมันเลยครับ จะตามไปถึงรังมันเลยครับผม ไปเจอกบอีกแล้วเมื่อคืนนี้ตัวหนึ่ง กบในตำนาน คืนนี้เราจะตามปูนี้ตัวเดียวครับผม ผมมาหาดูยากครับ แถวบ้านเราไม่มีแล้วครับผม อย่าไปทำอะไรมันนะครับ ปูหินครับ แต่ข้างในนี่เนื้อแน่นปึ๊กเลยครับผม เฉพาะกล้ามมันนะครับผม กล้ามมันนี่เนื้อเพียบเลยครับ แต่ข้างซ้ายมันจะเล็กนะครับ มันจะถนัดขวาเหมือนผม มันก็เลยกล้ามใหญ่นิดนึง เหมือนป๊อปอายครับผม เนี่ยผมจะรีวิวกบครับ กบในตำนาน ทำไรน้อง แกอยู่นี่มานานยัง แกอยู่นี่มานานยัง วันนี้ได้ออกกล้องด้วยทีนึง ทำไมมันสั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊กเนี่ย กล้องมันสั่นหรืออะไรมันสั่นเนี่ย ขอถ่ายภาพหน่อย แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมถ่ายภาพปกปิดแป๊บนึงครับผม มาดูปูครับผม มาดูปู ผมจับได้แล้วครับผม รอแป๊บนึงครับผม จะรีวิวให้ดู ขาตั้งกล้องครับผม ต้องจับสองมือนะครับผม จับมือเดียวไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวมันคีบมือเอาครับผม ต้องประคองมันด้วยนะครับ เดี๋ยวกิ่งมันหัก เดี๋ยวไอ้นี่มันหักนะครับ เดี๋ยวตัวนี้มันเปราะมากนะครับผม ต้องคอยจับมันไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะเล่นเราครับผม นี่ครับ ตัวมันเป็นอย่างนี้นะครับ ประคองแข้งขามันด้วยนะครับ แข้งขามันทำเราไม่เจ็บนะครับ แต่ถ้าไอ้ตัวนี้เนี่ย นิ้วขาดครับผม นิ้วเนี่ย ขาดใช่ นี่ครับผม ปูยักษ์ในตำนานครับ เคยเจอไหมครับ มันจะมีอยู่ในป่าชื้นเท่านั้นนะครับ ต้องมานอนค้างนะครับ ถ้าไม่นอนค้างไม่เจอนะครับ ไม่ได้นะครับผม นี่ครับผม สวยไหมครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป ผมจะเซลฟี่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าตัวอื่นผมไม่กล้าจับแล้วนะครับผม ถ้าโดนนิ้วผมนี่ขาดนะครับผม แค่นี้นะเพื่อนๆเด้อ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องถ่ายรูปผมแป๊บนึงก่อนครับผม นี่ครับ ปูยักษ์ในตำนาน ของแท้ ไอ้ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ดูครับ สังเกตดูตัวผู้นะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะเล็กนะครับ จับแล้วต้องประคองมันด้วยนะครับ คนจับไม่เป็นห้ามจับนะครับ เดี๋ยวแข้งขามันหักนะครับผม จับแล้วต้องประคองแข้งขามันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันล็อกตัวของมันเองก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เซลฟี่ก่อน สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ